ว่าขาฟังนั่น
เพิ่นเป็นมื้อใดตา
ครับ
เป็นมื้อใด
เช้านี่เพิ่นว่า มื้อวานก็
เช้า ขี้มูกมันก็บักหลาย
โอ้ย ไข้ เคยเห็นจักเทื่ออยู่บ่ เลี้ยงงัวมา
เออ ก็หมอบอกอะเด้
มันคือย่างขาโชก
ใส่หม่องใดสิผูกหม่องใด
นี่ละ
ซ่องเพิ่นไปไสล่ะแต่ก่อน
ซ่องบ่มี มันมา เขารถเขามามั่งอันนี้
เคยเห็นอยู่บ่นี่แบบนี้แต่ก่อนน่ะ เคยเป็นอยู่บ่
เป็นก็ ตัวใหญ่ แม่มัน แม่ใหญ่มันน่ะ เป็นอยู่แต่กี้
นี่ไข้ เขาเอิ้นว่าไข้สามมื้อแล้วนี่ ไข้ลงขา ไข้สามมื้อ
แต่ว่ามันเอาไป
ขาตัวนี้นะมัน
แม่นไข้คะ มีน้ำมูก เห็นบ่ มีน้ำมูก
ครับ มีน้ำมูก ครับ มันเหมือนยุ่มเหมือนย่วย
เป็นไข้
ครับผม
สาเหตุเกิดจากแมลงดูดเลือด เห็นบ่นี่ ดูดเกาะกิน เห็นบ่ เป็นพาหะนำโรคครับ เป็นเฮ็ดให้
มันเอาไปผูกพุ้นนะเมื่อวานนี่
ตัวใดอ่อนแอ นี่เห็นไหม เห็นบ่นี่ กินจนเลือดซิบบ่ใหญ่
นั่นแหละ
นี่ เบิ่งแน่ ดูด
โอ้ย
ปีนี้แมลงดูดเลือดหลายๆ ครับ มันก็เลยเฮ็ดให้งัวเฮานี่เป็นไข้
เฮ็ดอะไร
สามมื้อ
เดี๋ยวคุณหมอเด้อ
ไข้เชื้อไวรัส
คล้องก็เด้อ
เคาะอันนี้เกี่ยวตา นี่เกี่ยวอ้อมเสาไว้นี่ครับ
มันสิบ่ปานใด
อาการหลักๆ คือ
ค่าพยาธิให้ผมพร้อม
อาการหลักๆ คือเจ็บขานะครับ เจ็บขา ขาตึง บางตัวก็ลุกบ่ได้เลย ตึกลุกบ่ได้ เจ็บแฮงครับ เป็นอยู่นี่
กระตาไม่เห็นเนี่ย ไอ้เชือกเส้นใหญ่
มื้อสองมื้อสามมื้อบางตัวก็เป็นอาทิตย์ครับ
เออ แปลว่าอะไร
มันสิอันนั้นอยู่บ่เลย
ตา ฟังเด้อ
ครับ
ก่อไฟให้เพิ่นนำแน่
อุ้ย มื้อเช้า
ก่อไฟ เพราะว่ามันฝนตก แล้วสร้างความอบอุ่นให้เพิ่นนำ แล้วก็ประโยชน์ของกองไฟก็คือ ไล่แมลงนำ แมลงดูดเลือด พาหะนำโรคนี่ครับ
ครับ
นี่แหละตัวเป็นพาหะนำโรค เป็นเชื้อไวรัส ตัวใดได้รับเชื้อก็เป็น ทุกตัวมีโอกาสเป็นเด้อ พอเด้อ
โอ้ย ก็เบิ่งในกระตาหนูนะ หน่อยก็ได้
ทุกตัวมีโอกาสเป็น เพราะว่าพาหะนำโรคคือแมลงนี่มันอยู่ตามธรรมชาติ มันก็หากินตามธรรมชาติของมันครับ ตัวใดได้รับเชื้อก็เป็นแหละ อ่อนแอก็เป็น
อยู่ในกระตาอยู่แล้ว เฮ้ย ว่านี่นะ
ถ้าเป็นแล้ว วิธีดูแลของเฮาเด้อ บางตัวมันจะมีท้องอืดนำเด้อตา ฟังเด้อครับเด้อ จะมีท้องอืดร่วมนำ เกิดจากอาการ
ดึงตัวนี้ไว้เจ้าเลย
เป็นแก๊สเป็นบดเกิดขึ้นครับ เฮาก็ต้องดูแลเพิ่น
ย่านมันเป็น
ท้องอืด
หลาย
ตายังท้องอืด
แม่น
เยื่องน่ะก็ประเภทอืด อืดขึ้นน่ะ
นั่นก็จะคุณหมอมาฉีดยา
ถ้าเฮาก็กรอกวิธีดูแล วิธีถ้าเพิ่นอืดแล้วเฮาก็กรอกน้ำมันพืชให้เพิ่นนำ ไล่แก๊สให้เพิ่นนำครับ กับย่านเพิ่นปอดบวม ปอดติดเชื้อ เพราะฝนรึมๆ เนี่ย เฮาก็ก่อไฟสร้างความอบอุ่นให้เพิ่นนำเด้อ วิธีทางธรรมชาติเฮานี่แหละ การดูแลของเฮา
ยาฆ่า
โอเค โอเค
คุณหมอ
อย่าพาเว้าเรื่องฆ่าพยาธิเบิ่ง
ครับ
เดี๋ยวนี่จูนเข้าไปเขาแล้ว
โอ้ เจ็บแฮง เจ็บแฮง
เจ็บแฮงแล้ว
เออ
เช้านี่ก็บ่ได้เบิ่งเพิ่นแล้ว เมื่อวานมันก็กินอยู่ในคอกเบิดมื้อ
เจ็บแฮง